ทำทำย้อนสอนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นฟอง
มีคนถามครับมีคนถาม
อ่ามาอ่าถามได้นะคะ ตอนนี้มีคำถาม
ถามว่า
ถามว่า น้ำห้าลิตรเนาะ มันจะได้กี่ขวด
ห้าลิตรมันจะได้กี่ขวด
น้ำลิตรห้าลิตรจะได้กี่ขวด ก็ได้ห้าลิตรอะค่ะ จะเอาจะเอากี่ขวดคะ
เอา เอาเล็กๆก็ขวดประมาณเนี้ย
อ่า ใช่ จะเอากี่ขวดนะ
ผมผมจะขายขวดละห้าบาท
ตัวเองไปแกะขนมปังให้หน่อยในกล่องอะหมดแล้ว
วันนี้ วันนี้แจกด้วยใช่ไหม
ใช่วันนี้จะมีแจกจะให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าววันนี้มีแจกด้วยนะครับ
กวนแล้วก็จะมีแจกนะคะตอน
ไม่ไม่ถ้าสมมุติผมทำขายเนี่ยขวดละห้าบาทจะมีคนซื้อไหมครับ
อ่าที่
เนาะ แต่ต้องดูก่อนว่ามันจะฟองประทับใจผมไหมแล้วมันจะล้างสะอาด
นี่เห็นไหม
ผมไหม
เขาติดฟองรู้ไหม ข้อเสียของการใช้ฟองนอกจากเป็นสารก่อมะเร็งแล้วนะคะ
อ่า
มันจะทำให้เปลืองน้ำในการล้างจานด้วย
อ๋อลองล้างฟองด้วยนะครับ
แล้วใช่ค่ะใช่ มันจะเปลืองน้ำขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ไม่ต้องค่อยๆรินน้ำใส่น้ำเข้าไปเลยค่ะ อ่า แต่ว่าอย่าให้มันอุ้ย
อุ้ย
อย่าให้มันอะไรนะหนูหยุดก่อน อ่า เดี๋ยวหนูหยุดก่อน เพราะว่ามันจะเป็นฟองแล้วมันจะกวนยากนะคะ อ่า ระหว่างระหว่างนี้เราใส่น้ำไปก่อนเนาะ อ่าเราค่อยค่อยกวนไม่งั้นมันจะฟอง มันจะตีฟองอ่ะกวนเบาๆนะอ่ากวนเบาๆอ่ากวนกวนเร็วเอ่อกวนกวนนิ่งๆอะค่ะอ่ะกวนได้ ไม่ต้องกวนเร็วเพราะมันจะเป็นการตีฟองอ่ะอ่าค่ะ